ด้วยวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันฉัตรมงคล ซึ่งเป็นวันสำคัญที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบ แห่งราชวงศ์จักรีและราชอาณาจักรไทย ซึ่งหลังจากเสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติและดำรงพระอสิรยศพระบาทสมเด็จพระพุทธเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจหลายด้าน โดยด้านการศึกษาทรงเสริมสร้างโอกาสทางการศึกษา พระราชทานพระราชทรัพย์ร่วมสนับสนุนก่อตั้งโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร และทรงรับโรงเรียนไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ พระราชทานวัสดุอุปกรณ์การศึกษาที่ทันสมัย และมอบทุนช่วยเหลือเยาวชนที่เรียนดีขยันหมั่นเพียรประพฤติดีมีคุณธรรม
ปั้นมาแล้วจ้าชูสูงสูงก็ได้จ้าหนึ่งสองสามเย้ ขอเป็น I love you ได้ไหมจ้า อ่าท่าต่อไป
เย่ ไม่ต้องนับแล้วเนาะไม่ธรรมดา ต่อไป butterfly กล้ามเนื้อหัวไหล่หน้าอกครับ เย่ อาชีวะต้นแขน ระวังทิ่มตาเพื่อนดูดีๆด้วยดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
ที่หนึ่งเข้าเส้นชัยไปแล้วค่ะ และที่สองกำลังจะตามมาด้วยชุดสี
เริ่มทยอยกันมาแล้วนะคะขณะนี้ ที่หนึ่งถึงสามเข้าเส้น
คู่บ้าน รับแล้วดี
ได้ทุกอย่าง ได้ทั้งกายและได้ทั้งใจค่ะ
ได้ทั้งใจนะคะ เชิญรับของที่ระลึกเลยค่ะ ปกติเราจะมีเหรียญให้นะคะตอนนี้เรามีเป็นองค์พระเลยค่ะ เรามอบให้ด้วยใจนะคะ วันนี้หลวงพ่อมาเองทีเดียวเชียวเพราะฉะนั้นคนข้างล่างเย้ เชิญรับเหรียญค่ะปกติเราจะมีเหรียญคล้องคอนะคะตอนนี้เราต้องประสานมือรับอย่างจริงจังนะคะ และพร้อมกับกล่าวคำว่าสาธุ
เหรียญเราเป็นมงคลยิ่ง
ใช่แล้วค่ะหลวงพ่อ
โอ้นี่เราคนนี้เราคนนี้
โอ้โห น่ารักจังเลย โตมาเป็นเด็กดีแล้วก็เป็นเด็กฉลาดแข็งแรง เย้ ขอเสียงหน่อยเร็วเย้ น่ารักมาก
นายครับเขาแจกเขาแจกอะไรครับครับเนี่ย
โอ้โห มีคู่มาด้วยนะคะ มีคู่มาด้วย
แจกรองเท้า
สีสันสดใส สมกับเป็นโครงการเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ท่านประธานของเรานะคะท่านรองอดิเทพก็เข้าเส้นชัยมาแล้วเช่นกันค่ะ อยู่ยังฟิตอยู่ มาแล้ว เอาโหยอัน
อาจจะรอแล้วก็รอแล้วรอเล่า
วันนี้แจกไม่หมดเราไม่กลับ
โอ้เหรอ
เรามีของ
ช่วย ช่วยรีบไปรับหน่อยนะจ๊ะทุกคน
จ้าเห็นใจพิธีกร